เคยใช้ผลิตภัณฑ์สบู่แบรนด์ b e เอันนี้ของเราไหมคะใช่ใช้ค่ะเคยใช้ใช้เป็นประจำไหมคะเอ่อประจำทิกเดือนค่ะใช้แล้วประทับใจอะไรบ้างคะหลังจากที่ได้ใช้ไปแล้ว ก็ใช้แล้วนะคะผิวก็จะใสขึ้นค่ะขาวขึ้นเคอใช้ลูกคุณแม่ใช้เป็นประจำไหมคะใช้ประจำลูกคุณแม่ใช้แล้วประทับใจอะไรบ้างลองเยอะลูกแล้วก็น่าใจลูกเคยละค่ะพอดีเป็น FC คุณอยู่ปัดดาวงพูดีเป็นที่ประทับใจอะไรบ้างค่ะรู้สึกผิวลื่นๆอ่ะผิวมันลื่นเหมือน มันถ้าสบู่ทั่วไปมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับไขมันค่ะจะจคงคเหนือค้างใช่ไหมค่ะแต่นี้ผิวมันจะเรื่นอาดแล้วไม่เหนียวเลยน่ะใช่เวลาใช้แล้วผิวจะใสเนาะแล้วมีกลิ่นหอมส้มๆแล้วเวลาหลังใช้เสร็จแล้วเนี่ยเวลาผูเนี่มันจะมีคลิไกคออกมา้ จะทําให้ผิวเราสยขึ้นใช่ใชค่ะใช้อย่างเป็นประจำไหมคะก็ใช้ของสำหรับหนูหนูใช้อาทิตย์หนึ่งสามครั้งเพราะว่าหนูวัวผิวมันแห้งเกินไปแต่พอใช้จริงๆแล้วความทำให้หนูผิวหนูมันลื่นแล้วก็มองดูสะอาดมากใช้อยู่ค่ะฟอกตัวสะอาดดีค่ะข้อฟองเยอะฟองเยอะฟอกตัวสะอาดนะคะคือว่าใช้แล้วหน้าสะอาดผิวสะาแล้วก็สามารถดูข่าวมีควา,าคมใสขึ้นยิ่งใช้ไปเรื่อยๆก็คือเหมือนผิวมันฟใสเป็นะอะไรได้บ้าง เข้าสอบปีแล้วค่ะใจดีมากถือพันแบบจับหม่อคนค้ำแบบดีมาก